สวัสดีค่ะสุภูสุขคนนะคะเด้อวันนี้เรามีเมนู มีเมนูย่างกระดูกหมูนะคะทุกคนมักแล้วใส่เกลือกับกระเทียมนะคะ ทุกคนนี่นะ นี่ไอตัวย่างเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่เตาใส่พิเศษเลยพี่น้อง วันนี้เรามาย่างกระดูกหมูน้ำกันได้พี่น้องมาเด้อตำบักหุ่งขึ้นแซ่บๆย่างสีแซ่บย่างกระดูกหมูพี่น้อง ผู้ใดอยากกับมาน้ำสาวโสชาแนลเด้อสาวโสชาแนลค่ะสาวโสชาแนลคนหนองคายเด้อนี่ เด้อพี่น้องใครอยากอะน้ำก้นมาน้ำเด้อมาน้ำก้นเด้อพี่น้องปองปลายสุขุทุกคน วันนี้เราย่างกระดูกหมูเด้อพี่น้องคัดไซส์พิเศษมานะคะ ทุกคนนะ คัดไซส์พิเศษมานะจ๊ะเห็นบอเห็นบอ วันนี้เราย่างเมนู กระดูกหมูนะคะทุกคนนะคะ
มาตาว่า
เสียงเข้าเลย อย่านะคะทุกคนเนี่ยมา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 ย่างกระดูกหมูกันนะคะทุกคนนะคะ เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่า
ไปไปซื้ออ่ะ
เห็นเปล่านี่ เราย่างกระดูกหมูกันนะคะทุกคนนะคะกำลังกลับอยู่นะ วันนี้เราใช้เตาพิเศษนะคะทุกคน
กินไม่กินเนี่ย
ย่างกระดูกหมูนะคะย่างกระดูกหมูนะ เห็นไหมนี่กระดูกหมูของเรานี่กำลังเหลืองอร่ามนะคะทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ มาดูเมนูของเรานะคะใช้เตา ไซส์พิเศษนะคะทุกคนนะคะเราใช้เตา อยู่ข้างในถังนะคะทุกคนนะคะนี่เห็นไหมกับก็สวยนะคะทุกคนนะเราใส่แค่เกลือกับกระเทียมอย่างเดียวนะคะทุกคนในการย่างวันนี้นะคะหมัก แบบ หมักแบบ ง่ายๆนะคะทุกคนนะคะเห็นไหม ดูดิสวยงามนะคะทุกคนนะคะ วันนี้เราย่างกระดูกหมูกันนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆนะข้าวเหนียวร้อนๆนะคะทุกคนนะคะ อันนี้หมูย่างของเรานะคะกระดูกหมูนะคะซี่โครงนะคะ ซี่โครงนะคะแกะๆอ่อนๆนะคะนี่คือหมักนะคะใส่เกลือกับกระเทียมนะคะทุกคนนะคะเราหมักแบบกินแบบง่ายๆวิถีชีวิตคน บ้านๆนะคะทุกคนนะคะ ย่างหมักกระดูกหมูย่างนะคะทุกคนเราหมักแล้วก็มาย่างในเตานี่นะ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่
แล้วนี่ลูกมาแล้วไม่ได้เลี้ยงแล้วเฮ้ย
กระดูกหมูย่างของเรา เห็นไหมนี่ย่าง กระดูกหมูย่างนะคะทุกคนนี่นะต้องกลับบ่อยๆนะมันกำลังเริ่มเหลืองนะคะทุกคนนะคะกำลังเริ่มเหลืองแล้ว เห็นไหมกำลังเริ่มเหลืองแล้วนะคะทุกคนนะ อืม กำลังจะเริ่มเหลืองแล้วกำลังจะเริ่มเหลืองได้ที่แล้วนะคะทุกคนนะคะ เราย่างกระดูกหมูกันนะคะทุกคนใครรอกินข้าวนึ่งข้าวร้อนๆมากินกับ ย่างกระดูก อ่อน กระดูกอ่อนแก่ๆกับแม่โสได้เลยนะคะทุกคนนะคะนะคะเห็นไหม อืมเหลืองอลามน่ากินเลยนะคะทุกคนนะคะ นั่งกับ เห็นไหม โอ้สีแบบสวยงามเลยนะคะทุกคนนะคะ ย่างกระดูก หมูนะคะเราใช้หมูนะคะในการมาหมักย่างในวันนี้นะคะทุกคนนะคะ
คอย ต้องเรียนไง
กลับไปเรื่อยๆนะคะทุกคนนะ เรายกสูงนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหม้นะคะทุกคนนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหม้นะคะ เห็นเปล่าเห็นเปล่า นี่ เห็นเปล่า น่าอร่อยอยู่นะข้าวเหนียวร้อนๆนะ กับย่างกระดูกหมูของเรานะคะ เราแค่ใส่แค่เกลือกับ เกลือชูรสแล้วก็ ไม่ต้องหมักอย่างอื่นนะคะเราทำเองกินเองนะคะทุกคนนะคะ เราหมักกินกันแบบง่ายๆนะคะทุกคนนะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม นี่เริ่มเหลืองแล้วนะคะทุกคนนะเรายกสูงขึ้นนะเตาของเรานะ เรายกสูงขึ้นนะคะทุกคนกับกำลังเหลืองเลยกับกำลังเหลืองเลยนะคะทุกคนนะคะ เมนูวันนี้เราย่างกระดูกหมูนะคะ ย่างกระดูกหมูนะคะของเรานะคะ เดี๋ยวดูสีมันก่อนนะเราไม่ใส่อะไรมากมายเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะทุกคนเราทำกินเองนะคะ เราทำกินเองเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะทุกคนนะเราใส่แค่เกลือกับชูรสกับกระเทียมพอนะคะทุกคนนะ ย่างกินแบบบ้านๆเรานะคะทุกคนข้าวเหนียวร้อนๆนะคะทุกคนนะคะข้าวเหนียวร้อนๆ
บ้านจะเต้าก็อยู่
นะ
อยู่ใต้ลงเรือ อยู่ใต้ลงเรือ
ข้าวเหนียวร้อนๆน่าจะอร่อยนะคะทุกคนนะคะ
ไม่ใช่ ใต้ลงเรือ
ใครอยากกินก็มาเด้อกระดูกหมูของเรานะคะวันนี้
มาหกพี่น้อง
เราใช้กระดูกหมูวันนี้สองกิโลนะคะทุกคนนะคะสองกิโลนะคะในการย่างในวันนี้นะคะ
ก็เข้าไปงานเดียว
เห็นไหมสีแบบ น่ากินน่ารับประทานนะคะทุกคนนะคะเห็นไหม
เด็กก็จะไปอยู่ดิ ที่นี่แม่มาซื้อไปที่นี่ข้างบัวเนี่ยมันตาได้ยกหนึ่ง
มา
ให้มาเนี่ย
เห็นไหมคะทุกคนนะคะ
บอกกันไปตาเรา
อืม เหลืองอลามนะคะทุกคนนะคะ กลับไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเห็นไหมขึ้นมาเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมากลับขึ้นมา กลับขึ้นมาเหลืองอลามเชียว
เมื่อแต่ห้าหมื่นจะได้
เห็นไหม น่ากินน่ากินน่ากิน
ก็ไม่ได้ไม่ได้ เจอตาได้หมด
อืม
เออให้ให้ดูตัวตัวมาตามต้องมาต้องมาต้องมา แต่ตรงนั้นแต่มาหัดไม่ได้คือที่มันจะพูดที่
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะกระดูกหมูย่างของแม่โสชาแนลนะ
เลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าว ขับเข้าไปเข้าไปในระหว่างทาง